สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับลุงบุญพาชมกันอีกครับ วันนี้ลุงบุญจะพามาชม ดอกมะละกอตัวเมียครับ ต้นตัวเมียว่าเขาจะเป็นอย่างไร มาดูกันจะๆเลยครับ ลุงบุญพามาดูครับ นี่ครับ นี่คือดอกมะละกอตัวเมียครับ นี่ครับเขาเป็นเกลียว คล้ายๆกับ สว่านครับ เป็นเกลียวครับ นี่คือดอกตัวเมีย เรามาดูดอกที่ ลุงบุญได้แกะเอาไว้แล้วครับ มาดูกันครับ นี่ครับ นี่คือดอก ตัวเมีย นี่คือเกสรครับ เกสรตัวเมีย อยู่ที่ยอดของผลอ่อนครับ เขาจะมีผลอ่อนอยู่ ผลอ่อนของเขาจะสั้นครับ จะสั้น แล้วก็มีเฉพาะเกสรตัวเมียอย่างเดียวครับ ไม่มีเกสรตัวผู้ครับ ก็จะมีเกสรตัวเมียอย่างเดียว นี่คือ ลูกตัวเมีย จากต้นตัวเมีย ครับ ก็มาดูครับลุงบุญจักแกะให้ดูกันอีกสักดอกนะครับ แกะให้ดูอีกสักดอกจะๆครับ เพื่อเรามาเรียนรู้ ว่าดอกตัวเมียเป็นอย่างไรกันครับ จะแกะจากต้นเลยครับจะแกะจากต้น เพื่อเรียนรู้กัน แบบจะๆครับ นี่ครับ นี่ครับ เป็นเกสรตัวเมีย อยู่ปลายยอดเลยครับ อยู่ปลายยอดของผลอ่อนของลูกครับ ลูกนี้ก็ เป็นลูกตัวเมียจากต้นตัวเมีย นี่ครับ นี่ครับ มีเฉพาะเกสรตัวเมีย ก็มีอยู่หลายแฉกด้วยนะครับ หลายกลีบ ผลอ่อน นี่ครับ เรามาทำความรู้จักกันครับ จากต้น ที่ ชัดเจนกันเลยครับ ดูจากต้นที่ชัดเจน ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ <laughs> ลุงบุญก็ ให้ความรู้แก่เพื่อนๆกันเล็กๆน้อยๆครับ ก็ขอฝาก ติดตาม กดไลค์กดแชร์กดติดตามลุงบุญกันไว้ครับลุงจะได้ทำคลิป ดีๆให้เพื่อนๆได้ดูกันอีกครับ ท้ายนี้ก็ ขอให้เพื่อนๆจงมีแต่ความสุขความเจริญครับคิดสิ่งใดก็สมดังปรารถนาครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ